เมื่อวานเรา ช่วงบ่ายเราได้ ฟังธรรมกันไปประมาณสามชั่วโมงได้ตั้งแต่บ่ายสอง เกือบบ่ายสองครึ่ง ถึงประมาณเกือบห้าโมงครึ่ง ผู้ฟังก็เลยเหนื่อย วันนี้ <laughs> เช้าหายกันหมดเหนื่อย ในบทสวด อย่างบทพิจารณาอาหารอย่างนี้ก็จะมีคำที่ มักจะ สวดผิดกัน อย่างเช่นคำว่า ทิติยาอย่างเงี้ย ยาวะเทวะอิมัสสะกายัสสะทิติยา ใช้ถอสันฐานจะต้องเป็นเวลาอ่านคล้ายๆถอถุงเงี้ยทิติยา ไม่ไม่ใช่ทิติยา ทิตินี่แปลว่าความตั้งมั่น แต่ถ้าเกิดเป็นทิติทิติทอทงทิติจะแปลว่าทรัพย์สมบัติ กลายเป็นคนละความหมายกัน เหมือนอย่างพระบางทีสวดก็ ความเคยชินก็ชอบสวดผิดเหมือนกัน อย่างบทให้พร เวลาพระท่านให้พร ขิปปเมวะสมิชตุ ขอให้สำเร็จความปรารถนาโดยไวเนี่ยขิปปะแปลว่าไว พระก็ชอบสวดขิปปะเมวะ กลายเป็นไปถ่ายคลิป ไม่ใช่ขิปปะเมวะ ขอไข่ขิปปะแปลว่าเร็ว พระก็สวดเพลินกันไป หรือทันตะอย่างเงี้ย เวลาบทให้พรอีกบทหนึ่งจะมีคำว่าทันตะ พระก็ชอบไปสวดว่าทันตะทันตะ คนละความหมายมันมันไปกันคนละคำ อย่างพระสวดอย่างอีกคำหนึ่งเช่น ยถาวริวหาปุราปริ ปูเรนติสาครัง ว่าห้วงน้ำที่เต็มย่อม ยังมหาสาครให้สมบูรณ์ได้ ห้วงน้ำที่เต็มแล้วย่อมไหลลงรวม สู่มหาสาครให้สมบูรณ์ได้ สาครังสาครังก็สาครนะ พระก็ชอบไปสวดสาขาลังสาขาลังขอไข่ กลายเป็นไม่ใช่ ไม่ใช่สาครมันกลายเป็นสาขา สาขาก็แขนขา มันไปคนละเรื่องกัน อย่างการสวดมนต์ ที่เรานิยมสวดกัน เป็นภาษาบาลีแล้วก็เราไม่เปลี่ยน ไม่ได้เปลี่ยนการใช้คำ เหมือนถ้าเป็นในประเทศจีนมหายาน เวลาเขารักษาพระไตรปิฎกเนี่ยเขาจะเปลี่ยน ไม่ได้สวดเหมือนเรา เขาก็สวดด้วยภาษาจีนไปเลย คือแปลเป็นจีนแล้วก็สวดไปเลย เหมือนกับคนไทยแปลไทยแต่ว่าไม่สวดบาลีอย่างเงี้ยคือแปลอย่างเดียวไปเลย นี่มันก็น่าสนใจว่าการรักษา ตัวพระไตรปิฎกที่ให้เป็นการใช้คำบาลียังคงรูปไว้ ในบางส่วน ที่เป็นตัวหลักแล้วก็การแปลหรือขยายความก็ ก็สุดแล้วแต่ ผู้พูดก็จะพูดไป แต่ว่าการรักษาคำบาลีนี้ก็เป็นสิ่งที่นิยมในในฝ่ายเถรวาทที่จะ ยังคงรักษา ภาษาบาลีไว้ นี่บางทีเราเคยคิดเหมือนกันว่าการสวด ผิดหรือสวดถูกมันจะมีผลอะไรไหม อย่างเช่นว่าเราต่างคนต่างก็แปลไม่ออกอ่ะ เขาให้สวดเราก็สวดแต่ว่า เราก็ไม่รู้จริงๆหรอกว่าคำนั้นมันมันแปลว่าอะไร นี่ถ้าเราไปดูในพระสูตรเนี่ย พระเจ้าตรัสถึง หมวดธรรมอยู่หมวดหนึ่งเรียกว่าปฏิสัมภิทา คือความถึงพร้อมด้วยปัญญาสี่อย่าง หัวข้อแรกคือ ธรรมะปฏิสัมภิทาความถึงพร้อมด้วยธรรมะ ก็คือความรอบรู้ในธรรมนั่นเอง สามารถขยายความออกไปได้มากมาย ข้อสองคืออัตถปฏิสัมภิทา ความถึงพร้อมด้วยความหมาย หรือว่าการถึงพร้อมด้วยสารธรรม ก็คือคนเราเวลา จะพูดอะไรเนี่ย จะต้องสามารถจับความได้ว่า โดยสรุปเรื่องนี้ ต้องการบอกอะไรกับเรา เหมือนกับบางคนพูดอะไรไปเรื่อยๆแต่ถามว่าที่พูดเนี่ย มุ่งไปสู่ความหมายอะไร หรือว่าต้องการอะไรเนี่ยถ้าบอกไม่ได้เนี่ยก็จะไม่มีข้อที่สอง ไม่มีอัตถปฏิสัมภิทา ฉะนั้นสองด้านของการกล่าวธรรมเนี่ยจะต้องมีทั้งสองอย่าง คือรู้มากคือรู้หลักธรรมกว้างขวางด้วยแล้วก็สามารถสรุปให้เข้าใจได้ง่ายด้วย ทั้งธรรมะทั้งอัตถะจะต้อง จะต้องได้ด้วยกัน อย่างบางคนเนี่ยเก่งมากเลยในการพูดอะไรย่อๆให้ ให้คนเข้าใจได้ง่ายอย่างเงี้ยมีอัตถปฏิสัมภิทา มีความชาญฉลาดในการสรุปให้เรื่องยากกลายเป็นเรื่องง่าย แต่บางคนก็เก่งอีกด้านหนึ่งคือสามารถขยายความได้ไม่สิ้นสุด เวลา พูดธรรมะแล้วเนี่ย ไปได้เรื่อยๆไม่หยุดไม่จบ ก็คือรู้หลักธรรมมากขยายไปขยายไปเรื่อยๆอย่างนี้ก็มีธรรมะปฏิสัมภิทารู้กว้างขวาง นี่ข้อสามเนี่ยเรียกว่านิรุตติ ปฏิสัมภิทา ความสมบูรณ์ในการสื่อสารหรือการใช้ภาษา เดี๋ยวจะกลับมาเล่าตรงนี้ให้ฟัง ข้อที่สี่ก็คือปฏิภาณปฏิสัมภิทา คือความสามารถในการตอบโต้ เวลามี คำถามหรือมีข้อสงสัย หรือมีการโต้เถียงเนี่ยสามารถที่จะ รู้ว่าจะต้องตอบอะไร รู้ว่าจะต้องพูดอะไร รู้ว่าจะสามารถแก้ปัญหานั้นได้ยังไงเรียกว่ามีความฉลาด ฉลาดในการแก้ปัญหาได้รวดเร็วทันเวลา นี่ข้อสามที่ว่านิรุตติ ปฏิสัมภิทาเนี่ยนิรุตติก็เป็นเรื่องของการใช้ภาษา ตรงเนี้ยในอรรถกถาท่านจะขยายความ บอกว่า ความฉลาดในภาษาเนี่ยนอกจากจะรู้ว่า เราพูดกับใครควรใช้ภาษาระดับไหน เช่นว่าพูดกับคน ที่เขาทำมาหากินเราก็ต้องพูดเรื่องทำมาหากิน พูดกับหนุ่มสาวก็ต้องพูดเรื่องที่เขาสนใจ ใช้ภาษาที่เขาเข้าใจได้ นะ เช่นว่าเราคุยกับคน เป็นเด็ก เล่นโทรศัพท์เล่นเกมอะไรเราก็ต้องเข้าใจภาษาที่เขาใช้กัน ในไลน์อะไรอย่างเงี้ย บางทีเราฟังแล้วเรางงว่าเขาพูดอะไรเราเราสื่อสารไม่ได้สื่อสารกันไม่เป็น ถ้าเราไปใช้ภาษาที่มัน สูงเกินไปหรือภาษาที่มัน เป็นตำราเกินไปกับคนที่ไม่ได้เรียนหนังสือเขาก็ไม่เข้าใจ เหมือนพระบางทีติดตำราอย่างเงี้ย เพิ่งจะเรียนบาลีมาก็เลยเคร่ง ใช้คำศัพท์ พูดไปไทยคำบาลีคำแต่คนฟังไม่รู้เรื่องไม่รู้พูดอะไร นี่คือภาษาสูงเกินไป ไอ้ตรงนิรุตติตรงเนี้ย ท่านกล่าวว่ามันจะมีภาษาอันหนึ่งที่เป็นภาษาของสากล คือภาษาที่ใช้กันในจักรวาล ไม่ใช่เฉพาะมนุษย์ ก็คือในโลกนี้จะมีภาษาที่พวกโอปติกะใช้กัน ก็คือ สัตว์นรกเปรตอสุรกาย เทวดามารพรหมใช้กัน เป็นภาษากลาง คล้ายๆปัจจุบันเราใช้ภาษาอังกฤษ เป็นภาษากลาง นี่บอกว่าใน หมู่โอปติกะที่ใช้ภาษาเนี่ย ก็จะมีภาษากลางเหมือนกัน ที่จะรู้ความหมาย โดยไม่ต้องเรียนแต่รู้ได้เองด้วยใจ อันนี้ก็อาจจะเป็นคำที่ บางคนก็ว่าจะเข้าข้างทางพุทธก็บอกว่าก็คือภาษาบาลีนั่นเอง คือภาษาที่ เราสวดมนต์นั่นแหละ ถึงเราไม่แปลเนี่ยแต่ว่า พวกผีเนี่ยเขาจะแปลออก เราสวดมนต์แต่ว่าเขาก็จะรู้ความหมายว่าพระสวดอะไรฉะนั้น บางทีเราฟังพระสวดมนต์ไม่เข้าใจเวลา เจริญพุทธมนต์ หรือว่าเวลาสวด ธรรมนิยามในการทำบุญให้คนตาย หรือว่าสวดมนต์พระอภิธรรมในงานศพเนี่ย บางทีเราก็แปลไม่ออก แต่ว่าถ้าว่าโดยคัมภีร์ก็บอกว่าผีแปลออก พวกพูดผีเนี่ยจะรู้ว่าพระพูดอะไร แทนด้วยเหตุเนี่ยถ้ามองในด้านหนึ่งก็คือการรักษาตัว ภาษากลางหรือภาษาบาลีไว้ ซึ่งเดิมก็ไม่ได้มีมาแต่เก่า บาลีเป็นวิวัฒนาการทางภาษาที่ สืบทอดมาจากภาษาดั้งเดิมคือมากาธี ก็คือภาษาที่ใช้ในแคว้นมคธ สมัยพุทธเจ้าพูดเนี่ยพูดใช้ภาษามากาธี และก็ภาษานี้เป็นภาษาที่ที่เชื่อกันว่าเป็นภาษากลางของของโลกนี้ของจักรวาลนี้ ฉะนั้น เวลาเราสวดมนต์พวกเทวดาอารักษ์หรือว่า พูดผีอะไรต่างๆเขาก็อาจจะอนุโมทนาบุญกับเราด้วยในการที่เราสวดสรรเสริญพระรัตนตรัย อย่างบทสวดมนต์ก็จะมีด้วยกันหลายหมวด ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการสรรเสริญคุณพระรัตนตรัย แล้วก็ บทที่เกี่ยวข้องกับพระธรรมก็คือสวด เอาพระสูตรเนี่ยมาสวดเลยเพื่อสอนธรรมะ แล้วก็บทที่เกี่ยวข้องกับการ ขอความคุ้มครอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุ้มครองเป็นบทเกี่ยวกับปริตรต่างๆ โดยหลักก็จะมีบทสามประเภทอย่างนี้ที่เราสวดกัน ทั้งบทสรรเสริญคุณพระรัตนตรัย บทสอนพระธรรมแล้วก็บทเกี่ยวกับการคุ้มครองป้องกันที่เรียกว่าปริตร ฉันก็เลยเคยคิดอยู่ว่า อย่าง ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จอย่างเงี้ยท่านให้ความสำคัญกับเรื่องภาษาบาลี คือท่านจะบอกว่าเวลาสวดเนี่ย ห้ามสวดผิด คือคำต่อคำเนี่ยกอไก่ขอไข่คอควายงองูก็ต้องพูดให้ถูก จะสวดผิดจังหวะ จะสวดเร็วสวดช้าท่านไม่ว่าแต่ว่า ถ้าออกอักขระผิดออกขอไข่เป็นคอควายอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้ท่านไม่ให้นะท่านจะว่า ว่าต้องอ่านให้ดีว่า คำนั้นนะมันตัวอะไรกันแน่ตัวอักษรอะไรกันแน่ เพื่อให้ สามารถส่งต่อพระไตรปิฎกได้ มีความทรงจำอย่างถูกต้องแม้เราไม่เข้าใจแจ่มแจ้งแต่ว่า เวลาส่งต่อไปสู่อีกรุ่นหนึ่งก็ สามารถรักษาของเดิมไว้ได้ เช่นอย่างที่ได้กล่าวคืออย่าง ภาษานี้ถ้าเกิดเป็นภาษากลางจริงอย่างที่ ในอรรถกถา ท่านได้พรรณนาไว้เนี่ย เวลาสวดผิดแล้วมันก็จะไป ความหมายที่ผิด ถ้าเกิดพวกเทวดาหรือพวกภูตผี ต่างๆเขาได้ยินแล้วเขา รู้เขาอาจจะตำหนิเอาหรือเขาอาจจะตลกเอาได้ ก็เรา สวดอะไรก็ไม่รู้แปลไม่ออก หรือพูดอะไรก็ไม่รู้แปลไม่ออกเนี่ย ฉะนั้นหลักการในการที่คนจะเริ่มต้นในการ สวดบทคาถาต่างๆเนี่ยจะต้องเริ่มต้นจากการอ่าน อักขระ ให้ถูกต้องเสียก่อน จังหวะถูกผิดไม่เป็นไรแต่ว่าต้องไม่ผิดคำ ใช้คำให้ถูก อย่างอีกคำหนึ่งที่นิยมที่พระจะต้องสวดทุกครั้งเวลาอนุโมทนา ที่ผิดมากที่สุด คำหนึ่ง คือคำสรุปสุดท้าย ที่ว่าจัตตาโรธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังเนี่ย เวลาเราใส่บาตรหรือถวายภัตตาหารพระก็จะต้องสวดบทสุดท้ายเนี่ย จัตตาโรธัมมาวัฏันติ ก็คือธรรมสี่ประการย่อมวัฒนาก็คือย่อมเจริญ ธรรมสี่ประการนี้ย่อมพัฒนาหรือพอกพูนยิ่งขึ้น อายุวันโนสุขังพลัง คือความเจริญด้วยอายุวันนะสุขภละ นะฉะนั้นคำสุดท้ายเนี่ยเป็นคาถาที่ที่สำคัญที่ให้พร ญาติโยม นี่พระสวดผิดมากที่สุดก็คือคำคำนี้แหละ สวดทุกวันแต่ก็ ก็นิยมสวด ผิดกันเพราะว่าไม่ได้ดูตัวคำไปสวดว่าจัตตาโรธัมมาวัฏันติ ชอบไปออกเป็นถอถุง จริงๆมันต้องวัฏันติ วัฏันติก็คือการพัฒนาการทำให้เจริญใช่ไหม อันนี้วัฏันติมันไปความหมายคนละเรื่องไปเลย ซึ่งฟังแล้วก็ขัดขัดใจทุกครั้งเวลา เวลาพระท่าน ไม่ได้ไม่ได้ระวัง เพราะว่าคำว่าถันติเนี่ย คำว่าถันมันแปลว่าหน้าอก คือผู้หญิงอย่างเงี้ยมีนมเนี่ยถันเนี่ยแปลว่านมน้ำนมอย่างในบาลีว่าเวลาลูกกินนมจากแม่อย่างเงี้ยก็ว่า ลูกดื่มนมจากถัน ก็คือดื่มนมจากหน้าอกหรือจากหัวนม นี่เวลาไปใช้ผิดนี้มันไปคนละเรื่องเลย จากวัฏันติความเจริญกลายเป็นไปพูดอีกเรื่องไปแล้ว แล้วถ้าเกิด มีเทวดาเขาได้ยินก็คงแบบ อืม คือหมั่นไส้พระองค์นี้จริงๆเลย <laughs> มันสวดไปคนละเรื่องคนละราวแล้วก็ไม่ได้ ระวังนะ แล้วมันเป็นเรื่องที่แก้ยากจริงๆอย่างที่ว่าความเคยชินของคนเราเนี่ย ผมก็เคยตักเตือนในสมัยเป็นพระเนี่ยตักเตือนพระด้วยกันเนี่ย สิบพรรษากันทั้งนั้น เกือบสิบพรรษากันแล้ว เตือนตั้งหลายสิบครั้งนะเวลาสวดเนี่ยสวดก็ยังสวดเหมือนเดิม คือไม่แก้ บอกว่ามันผิดมันผิดก็ยังสวดเหมือนเดิม นี่เพราะว่า จะให้เข้าใจว่าคนเราเนี่ยความเคยชินเนี่ยมัน มันกินไปเยอะแล้ว การเปลี่ยนแปลงเนี่ยแม้แต่คำสวด นิดเดียวยังยังเปลี่ยนยากเลยนะ งั้นคนเราการเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆในชีวิตมันเลยยาก แม้แต่คำพูดที่พูดผิดแล้วรู้ทั้งรู้ว่าผิดก็ยังผิดอยู่ทุกวันเวลาสวด ให้พรอะไรอย่างเงี้ย มันผิดก็ยังไงก็ยังผิดอย่างนั้นเนี่ย ถึงจะมีคนเตือนตั้งเป็นสิบสิบครั้งแล้วผมก็ เตือนออก ไมโครโฟนทั้งหลายครั้งก็ยังผิดกันตลอด ฉะนั้นก็จะเป็นสิ่งที่ให้เรา มีความละเอียดอ่อนในการที่จะ ศึกษาหรือว่า โดยเฉพาะการสวดมนต์ที่เราใช้เนี่ย สวดให้ถูกคำไว้ก่อนสวดผิดจังหวะ สวดไม่เพราะอันนั้นไม่เป็นไรนะ ก็ถือว่า เป็นการฝึกสติของเราให้ ไม่เผลอตัว ที่จะสวดไปตามความเคยชินที่อาจจะผิดมาซ้ำๆซ้ำๆมาเป็นเวลาหลายๆสิบปีก็ได้นะ เอาล่ะก็พูด ให้เป็นความรู้แค่นี้ครับ